วันนี้เพจสโมสรลำปาง เอฟ ซี ครับ มาทางนี้หมายเลขสิบจะเอาบอลลง แต่ว่ายังไม่ถึงครับ วาลโดวาลโดจะได้สวนไหมมีตัวไปคุมอยู่ครับ ตรงนี้คิมไปดักได้ แทงมาตรงนี้วาลโดวาลโดโยนมาให้โอ้ไม่ถึงครับเขาดักได้นะครับนครศรี ไปที่ฝั่งขวามารันเยา มีเลโอตัวคุมอยู่มารันเยานี่แหละครับจะยิงแถวสอง แฟรงค์ซาลินครับ วาลโด วาลโดโอ้โหมีตัวสอดมาอันตรายครับ โอ้โหสุดยอด super save ครับล้ำหน้าไปแล้วนี่ลูกแรงไปไหมครับ ยังได้ครับแต่ว่ามีตัวไปสกัดอยู่ตรงนี้ตักมาจะให้วาโดวาโดได้มงแต่กลับเช่นกัน ลองตักมาตรงนี้ บอลมันทำประตูเพิ่มเป็น สองศูนย์ นะครับเพื่อให้ช่องว่าง ของสกอร์มันอุ่นใจนิดหนึ่งนะครับ ยิงไกลอีกครั้งหนึ่งโอ้โห กิติศักดิ์ มาที่คิม วสันต์ตักมาตรงนี้โอ้ยลี่จังหวะนี้ให้สัญญาณแล้ว ตักมาตรงนี้มงทิ้งทิ้งมาโอ้โห โอ้โหปัดได้ครับ นะครับมงเสยๆมาตรงนี้เลโอ เลโอ จังหวะเดียวเลยล่ะครับเอาละครับมีปัญหากันแล้วครับต้องใจเย็นๆจังหวะนี้นะครับจังหวะกระทบกระทั่งเล็กน้อย ผู้ตัดสิน ภาพกรทองก้อนต้องไปเคลียร์ล่ะครับรวมทั้งไลน์แมนก็ช่วยไปดูความเรียบร้อยตรงนี้ เหมือนจะให้ ตักด้วยซ้ายไปตรงนี้ได้มงครับ โอ้โห ฟ้องเป็นแฮนด์บอลได้ป่ะครับ ยานมาครับ มารันยาวล่ะครับ ถือว่า สำเร็จผล หมดเวลา หมดเวลาการแข่งขันครับ ลำปาง เอฟ ซี เอาชนะนครศรียูไนเต็ดไปที่สกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับ